บอกว่าแม่ยเจมเจ้านั่นเกิดนอดเหลือหลายเรื่องที่มั่นกายมารัวไพ่เหมืดสิ้นจังซานบอกให้เราไล่สินพาละสิขาโคงตาวถึงกานาสิบอเป็นกาวแม่จนให้ให้งูคงไหวพอยั่งต่อไปบอกชั่เม่ชีใจชิขาดโอ้โอ้โอ้เมีเอ้ยไปบอกกับภากับเจ้าบุญกองกับบอกให้เบากจักที สิเป๋เบาแบบใดแหลมเมยให้พอโคงเตาขึ้นน่ะนะเมยเบาหวนานหวานตัวพาเพิ่นมากเบาม้วนเขาบหวานหวานเห็นสีกากรอบตีโอ้จะมาหวานคักหวานเนี่ยที่อีนั่นก,ก็ได้โอ้ยมันก็กินบ่เลียกพดด้วยนเนาะคือ จ้าไปบอกตาแนวดีๆบอกว่าศึกษารประโยู่เฮียนยูซ่านยาสิโยถอบ,บวชไปกับบ่อใดยังหลอกอยูวัดนาน่าไปบอกตรงๆว่าให้ซึก,กขันห้าเล่าบ่อซึกเดเมขันเล่าบ่อซึกเป็นบ่หลูกลาจ้าบอกว่าแม่สีขายควาวโอขันห้าขายควายบอกว่าขายคว้วแล้วห้าเพิ่นบ่อซึกเดเมบอกว่าแม่สีขายเฮียน ขันบอกว่าขายเฮี้ยนแล้วเพิ่นบ่อศึกเด้บอกว่าแม่สิยใครนาขันบอกว่าขายหน้าแล้วหาเราบ่อศึกเด้แม่บอกว่าแม่ป่วยขันบอกว่าป่วยแล้วหาเพิ่นบ่อศึกเด้แม่บอกว่าแม่ตายว่าซั่นขันหาบอกว่าเจ้าตายหาเพิ่นบ่อศึกเด้เอ้ามาเชื่ว่าเอาอยางเดเอากันห้าคนมันใจแข็งอยู่เนาะป่วยแล้วก็แล้วตายแล้วก็แล้วเออเอาจังสีใชะละเอาจังไถมีแผลอยู่มีแผลบอกว่าแม่จะเอาผัวใหม่ เอาผัวไหมอเอาก็ไผ่เอาบักฝันพ่อน,นั่นละบักฝันพ่อเพาะต้องเอาดอกเอาไผ่เอาพญวันหน้า <laughs> นี่นั่นแล้วเมื่อสาวบุญกลองได้ถูกมัรดาแนะนําเช่นนั้นแล้วจึงไปที่วัดบ้านดอนบ้านจะลงพ่อบุญไปนั่งทําวัดเสร็จพอดีจะได้กล่าวกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเปลี่ยนใหน,น้อเจ้าค่ะ มาบวชอยวัดอยว่านี่สุขสบายดีบ่หลงพอโอ้ยบ่ดทันได้โตดอกแม่ออกเอ้ยถ้า้ฝันสะก่อนยังคอยมาขอเด้อเด้อโอ้ยบวชหลายจนหูตึงนาะไม่ไงเว้า <c oughs> เลียงนึงแล้วตอบอีกเลียงหนึ่ง,แ,ออง,งแม่ออกปันไดมาขอเลขหงลงพอเอ้ยบ่ได้มาขอเลีอขอเบอร์ดอกจ้าจปเสียงพายเสียงบุญกองชื่อบุญกองได้บ่ บุญกองใดน้อไปในน้อบุญกองลูกไม่แยกกอบไวลูกสาวหลวงพ่อตัวนี้แม่จ้าเอาอีหลา่าตัวนี้แม่นไปจะไดมาจะไดน้อลูกหล่าเอ้ยอ้ยเด็กข่าววานหลวงพอ่อเมื่อบวชด,ด้วยว่าบ้านน้องตอนวัานนีละอืมก็เลยมาถามข้าวเปลี่ยนจะไหนหลวงพอ่อสบายดีบอ่อ้ยว่าเื่อหลวงพอ่อมาบวชตัวนี่ก็สุกสบายดียดอดกลูกหล่าเอ้ย บวชมาโดนโดนจังซีคืดอยากสีกบ่หลงพอไว่บ่เลี้ยงสีขาลาเปรนกับ่เกิดอยากสึกแล้วลูกหล่าเอ้ย ที่มาบวชเอาเยั้อเสาชะลาเขากระบอกไห้เด้เสาวัดเสาโบวชวบวเขากระบอกไห้เอาเขาบอกไห้ในติบัดน,นี้ไปเขาบอกพับสยามให้จักเสาในตีด้วนี่โอ้ขันจิกไปแล้วเอาบาดไปนล้วเขาบ,บอกว่าผีว่าแต่เนาะโอ้เขาบอกไห้เนี่จักยางดอกตี๋ยวเสือชะลงพอบอกบอกเสือดอกโยมันจังเส,สียเราบอกไห้เนี่กระเสียวมันฝ่าวัดฝ่าว่าไปจะเสียเราลูกหลาเอ้ยหลวงพ่อเอ้ยบุญกองมาเมรีเขาบอกเนี่ยมาซื้อๆเด้อเจาา้าค่ะแม่นมีแนวใดมาฝากหลวงพ่อ ลกลเม้ยเจมเจ้าบอกขิดว่าบอกว่าขึดหอดพอนั่นเหลือหลายเรื่องทั้งหลายไก่มาลูอัยไพ่ห่เมิดศีลบอกไล่ศีลละผืนผาล่าสิขาแล้วโคงตาวถึงฐานะบอเป็นเก่าวถึงจนให้เหอพอย่าง อีเมลบอกบุญกองม่บอกหลวงพ่อว่าให้สิกเสหลงพออ่อไปอยบ,บานอยู่หั่นเท่าทอนี่ตีเน่าฝากกันนะจ้าโอ้ยกลับไปขึ้นเอาขึ้นไปบอกเอาดอกไปบอกแม่เจ้าหลวงพ่อบาสึกดอกขันบ่อสึกอีเมลเล้าสิขายขั้วยาจะขายกระขายบะซาคั้ยอีตูขีตาตัวเดียวหันขายโลดสึกซ<อ>้าบ่ขันบ่อสึกอีเมลเล้าสิขายเฮียนเอาขายกะขายตัวละวาเฮียนมุ่นเล่าตัวละให้เราขายโลดสึกซาบ่สึก ับอดซกอีเมล่าเราสิขายหน้าขายก็ขายตัวเนาะจะมาอยากน้ำผาเฮ็ยหยังภาษาให้หน้าซื่อๆขายหน้ากับบอดซกดอบอดซกดอกบัได้ไปเห็ดกินน้ำผู้ได้หงพ่อเอ้ยตอนนี้อีเมล่เราป่วยโรด หนึ่งหกหกเก่ามาจอดตั้งแต่บ้านเท่าได้ลงพอเอากระสียาดยังก็เอื่อนเขามาเอากระเลียวตัวสีมาอยาดยังน้ำพาน้ำเจ้าภาษาคนป่วยม่มีภูมมาป้อนเขาป้อนยาได้ลงพอยลงพอยไปป้อนเขาอีเมียนเนฮะเล่าสวงหงลงพอบพ่อแม่หมอพอสีมาป้อนเขาคนก็เศร้าป่ปวยว่าีนไแม่พ่อแม่ป่วยธรามดา,นานได้ลงพอเป็นจไ้ไใดป่วยไก่สีตายแล้ว เอามันสยิงยังก็ให้มันตายลงเป็นยังชิวต่อแม่ยายวันนี้นี่แหละเออนั่นแหละให้มันตายลงแห่งดีเป็นยังอ่ะเอาอ่ะมันตายเมื่อใดกับมามดหลวงพ่อในเดิมมุนเนี่ยยังเพราะศิได้ไปสวดนั่นแล้วเพราะศิได้เงินซ่องมาจ่ายค่าเลขเขานี่เอ๋อเป็นพระกับชื้อเลขยุติพระนี่ยแห่งซื้อเลขดีโอพระหากินน้ำผีลอตเตอรี่ก็หากินน้ำพระต่อเจ้าบ่จักติลูกลามาเบาคือแต่บัดนี้เอากระยี่หลีตัวละเนาะ บอสือกตหลงพ่อไก่ส si ีตายเพหันใจแแมบแแมบเดี๋ยวนี uk, ้เดี s <S e ๋ยวนี po, ้บอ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 สือหัวมาดอกขันลงพ่อบอสืออือีเมลเร่าสั่งความาก่้าสุดท้ายเดี๋ยวได้ลงพ่ออย่มาหลายเนี่ยสั่งเถอดี๋ยวนี้หลายตัวไ็นจะได้สั่งความสุดท้ายว่าจะได้ขันลงพ่อบอสืออืมอีเมลเล่าบอกว่าว่ายังเล่าสีเอาผัวไม่นั่นแล้ว เราปวดแต่เท่านี้แหมเอาอิริสเ,เด็ดได้ไหมเอาอิริสเรามักกันกับพอนย่วันหน้าไว้เลยวายนั่นเลเของห้านี่สี่ร้อยเอาเมียข่อยท่านได้ไหมนั่นแล้วาาลว่าได้ดอกว่าได้ดอกเห็ดเจอไหนล่ะหลวงพ่อหลวงพ่อว่ากับสีสึกถั่วต้นนอขันว่าแม่แน,นวนี่ไหมนาะงสึกอิริสบอสึกมันเลยแหละโอ้เอ้า ยังสั่นหอนเมื่อเอือนบุญกองกสิมาฮับเดินหลงพอเด้อจะเอาเดินทางก่อนลุกหล่เอ้ยในตอนนั้นบุญกองก็ไเด็กกลับไปบ้านไปบอกข่าวอีเมลบุญกอบตื่นขื้นย่าเมื่อเศร้าก็ไปรับหลง่อบุญโก่อย,ยู่วัดอยววู่ว่าเีกจากพระมาเป็นขลาวาดหยาิโยมกลับมาบ้านมาเฮื่อนแล้วห่องเสอีเมลเจ้าของว่าแม่มแ,แม่เอ้ย,อยวัดจะได้ดอกกอ แม่เอ้ยตอนนี้บุญกอกนั่นในผ้าอีพอซื้อขาลาเพีจากวัดว่าอาลาม้าบานมาเฮียนเท่าแนวแม่เอาเอๆแม่ต่อตอนนี้เป็นตนไปครอบร่วงห้ากระเกลักมามีความสุขมีพอมีเม่มีลูกคือเก่าเจ้าไปเก็บขันหาไปแม่ไปดอกไม้ขันแปดไปเก็บมาอย่างเราคือพาเขามาโลดเอาบัตรท่านเด็กเขามาเป็นอย่าง ข่อยมาเบากรับเจ้าก่อนให้เจ้าแจ้งดอกไม้ขันหาขันเปลี่ยนขันบังเบียนเรียบร้อยขอขามาอีพอ,อบอบอะไดรแจ้งงานไม่ขอขามาอีพอ,อให้เจ้าขอขามาอีพอให<อ>้กุไวแล้อกุไวเนี่ยตัวเนวาะข้วเอามาเดียมาโวงม้าไวาเห็นอย่างเอานี่ธรรมดาครอบครัว,วสิอบอุ่นผู้เป็นภรรยา ต้องสมมาผัวเอิร์ดเอาไห่เล่าเนี่ยนั่นนั่นนั่นเอิร์ดเข้าหานี่ก็ะดันั่นหละเอาเอาน้ำเล่าเนี่ยนั่นน่นให้กูเฮ็ดอีหลีนี่เฮ็ดอีหลีนั่นหละสมมาผัวกาผัวงามงามน้าที่ภรรยาที่ดีต้องกราบสามีก่อนนอนทุกวันพระเจ้ามึงอย่าเบาแต่พี่น้องน้องเค้น้องตุ้มประชาไทยก่อนที่นอนกราบผัวสุขคนเอืมบอมี่หรอกมึงอย่าเบาเอา เขาก็กราบแต่ตัวเมยเจ้าถามเบิ้งนางยื่นหนี้เจ้าถามเบิ้งเลยกานชมทางนันกูเสียอยู่กับทางนี้กูบ่เสียั่เอาสงมทางนี้มันบก่บกราบดิแม่นจ้กราบห้ายังเบิ้งหน้านี่ไม่ยังกระนั่นสผู้ใดกราบผัวก่อนนั่นยกมือขึ้น<อ>ป<ะ>ัดเจอไปเจ้าบก่กราบติเมยบ่มันเสียเลี่ยมกันเจ้าบก่กราบอีพอจักเทียนอ่ะ<ม>บก่กราบจักเทียนเลยน่ะอยตั้งแต่เมือเขาผ้าขวัญกาบอยู่ <ด>ตีตัแต่พอจ้ำบ้านน้ำบอกสมบัติสมมาก,กันเทเลกาบตะมือเขาพากักกอนลังจากน้นบอก,กาบเจ้าเฮ็ดยังไหนสันแข็งนาบเาเลยมันบ่อ,บอฟังความเมาสูมือเจ้าถือเลขเจ้าเทียบบ่อ,บอ,บอนั่นล่ะเจ้า<ม>เฮ็ดแล้วเจ้าสิถือเลขแมนบกน่กได้แมนโยกคขินห่วย,น,ยนั่นนะขัดบักเบนนั่นคือ,อยีเล่ตัวอ,อาโน่อเอเพื่อโศกแม่นบ่กนั่นล่ะฮาโยกคขินแมนบ่กตัมืใส่ะบักขานกับบ่อเขามาได้นกกระได เร่ายืนทั้งนอกไปยืนแม่มาหยังอยู่หันเรากะอายเงี้ยชั้นบ้านซองกระตูบช้างน้อยกะเคยอยู่เคยเช่าอยู่เออโกยเอ้ยเขาเอื้นเบิ้งเขามาแม่โกยไปยืนหยังอยู่หันก้ยกยบักโกยบอปากหมาบ่อปากเดินหือโอ้ย ว่าวกันดีๆในเ่แมเจ้าก็จะพูดจะพูดได้ใช้่าเจ้าเศร้าเขียดแล้วกูก็เศร้าอยู่นั่นแหละกูเคยหยอกกูก็เว้าจังสีเนาะบัดนี้เจ้าว้ามวลมวลเอินให้มันมีหางเสียงเนม่ยเจ้าเห็นบอพี่น้องน้องเขนน้องตุ่มปัจจัยเอินพญาวนหน้าพ่อทายกวันนาเขาว้าวมวลพญายกพญาวันหน้าพ่อครับผมแล้วก็เว้ามวล เจ้ากะเอินเห็นมันมวนอีพอเราบวชโดนเอินเห็นมนมีหัวมีหางเออค่ำขืนตนเห็นมีค่ำลงท้ายเห็นมันหวานมันมวอเออแล้วเพิ่งบวชสิกไหมคาเว่ามีหัวมีหางจ้าเว้นตะขีกระปอมได้หัวกระผังโอ้ยมันโคตรเหาหัวมีหัวเอินคนเห็นมันมีหัวมีหยดมีตำแหน่งนี่คือหัว มีหางกับเครื่องข้าวบาพูดขานหวานขานพอให้มีจ่ามีจ้านี่ยนะเมียมีหางเสียงเอิญไม่ซะหนาเออเอาเอิญเบิ่งมึงคัดบอกระฆามึงเลยอืมบวชไม่เป็นบ่เอื้อซึกไม่เอื้อซึกไม่บวชโดนโอ้ยกูสิมาเสียเหลี่ยมคนจะหน่อยหน่อยเอาสิไปเสียเหลี่ยมเจ้าไหนเมยไอทิด ไอทิ์จานคู่โกยครับผมนั่นเห็นบอกบาดใดอืมมาไอ้ทิดจานคู่เอ้ยเขาเงี้ยนเขาสา้นเขาตูบเข่าต้องจะับไปเหยืนอยู่หานมาเท่าไม้ติดจานคู่เอ้ยโอ้ยเนาะเมนยังไรได้ยัยงยคือจังขันเอยียงกันนะนาะขันสิ้สามาคือว่าขันสิบสามเนาะห่าก <5 S 1> ็แปดได้ร่วมกันไปยัง 8 9 10 11 12 13โ oh, อ <m akes> ้หามาเลย13อีหลีเว้ย ฝึกปันพงยวันวน,นาเ,าเอา 43, 43, อเอ,เอาขันช3สามกับคันช3แสามละหัวก็พอละเออกันนั่นนะเอา,ทาเท้าบัจจ๋ไยขันดอกใบนี่บูชาตั้งบายเด้อเท่าเด้เอสิบูชาผัวตีบูชาผัวจะมางามแท้กูถือเลขยี่ดีดเนี่ยเด้อมันถึงเริ่งไหมสาธุให้ถือสะเท่าเอา้ยเท่าเอ้ยขวดสมบัติสมมาเจ้าด้วยกายด้วยวาจาใจเจตตานาบ่เจตตนาตนาได้รลับหลังเด้อเท่าเด้อเออเอาหสีให้มียให้ลูกให้เต่าตอเงี้ยนตอสั้นช้า เบ,าก,บ,กกบ,บากับลูกกับเตาเบากับลูกกับเมียมิตาค้าดีๆค้างา,งามๆเด้อเถาเด้อเออเถาเอ้ยคอยเอาหัวซีให้เจ้าบุญตั้งแต่มือ่อคอยนี้ลงเงินไปบวชแล้วละ่ะแม่เถาเอ้ยคอ,อ,อยบ่เกียดบ่ขมีอยังจา้าย่างให้เจา้าตัวแม่เถาเอ้ยแต่ว่าบัดนี้เฮามาอยู่พร้อมหนะ้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูกเฮาแล้วเด้อเถาต่อไปนี้เตาบ่จะค้ามห ครอบครัวเฮาในเฮือนเฮาเด้อแม่เฒ่าเด้อจ้าตาจ้าหวานเดี๋ยวคอยขนชิงลูกเลยเฒ่าเจ้าคือกันละเฒ่าเป็นเจ้าไหนแม่เฒ่ากับลูกกับเต้าเว้ากับลูกกับเมียในเฮือนในสั้นเว้าตะค้ำม่วนๆเด้อเฒ่าเด้อครับผมบู๊จะแม่นบาดคักหวานเนี่ยวันนีแม่ใหญ่เ